เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีนะครับเพื่อนชาว Morning Moon Village นะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันอัปเดต patch ใหม่นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเอ้ยจากที่ผมไปดูมาคร่าวๆแล้วนะครับแล้วผมไปเดิน map ไปเดินอะไรมาเนี่ยนะผมไม่เห็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆครับผมเดี๋ยวเราค่อยพูดกันเนาะมาเริ่มแรกครับผมก็มีการเพิ่มนะครับผมสำหรับฟาร์มเนาะเพิ่มมาใหม่นะครับก็จะเป็นฟาร์มแครอทนะครับผมนี่จะเป็นฟาร์มแครอทนะอันนี้ก็ใช้ของฟาร์มนะครับก็คือเอาดอกไม้ไป craft นะครับผมสำหรับราคาดอกไม้นี่อ่าอกหักกันหลายๆคนอยู่นะครับผมก็คือเอาดอกไม้ไป craft เป็นเมล็ดแครอทนะครับมาลงนะแล้วก็ในส่วนของอ่าเหรียญครับแล้วก็เหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับก็เหมือนกันครับผมทำการ staking เหมือนกันเนาะก็เอามาฝากดอกเบี้ยนะครับผมซึ่งผมจะบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับผมการฝากดอกเบี้ยนะครับผมก็จะเป็นการนะอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะก็จะเริ่มให้ผลผลิตนะครับผมพลาดเองครับผม <laughs> ผมไปถอนเอ่อข้าวโพดนะไปถอนข้าวโพดมาแล้วทั้งหมดเลยแล้วก็เอามาซื้อ stem แล้วก็มาลงแครอทสุดท้ายแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะถึงจะได้ผลผลิตจริงๆนะครับเขาไม่ได้นับเลยนะครับตั้งแต่เราเริ่มสร้างเริ่มปล่อยเขาไม่ได้นับเลยนะเขาจะเริ่มนับหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดบ่ายโมงนะครับ สิบสามนาฬิกาก็คือจะเริ่มนับผลผลิตเลยนะครับผมเนี่ยผมก็จะถอนออกแล้วนะสำหรับแปลงนี้นะครับ <laughs> พลาดแล้วนะครับผมต้องถอนก่อนนะครับแล้วเอาไปใส่แปลงเก่าก่อนนะโอเคมาเรามาดูตรงนี้ครับที่น่าสนใจที่สุดก็คือมาทิด้านั่นเองนะนี่มาทิด้านะครับได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนี่เราจะสามารถ craft ขวาน damage ได้แล้วครับผมจะทำให้เราตีต้นไม้ได้สองครั้งแล้วนะครับผมนี่พยายาม craft กันให้ได้นะครับแล้วก็พยายาม craft ให้ได้ Energy ลบแปดนะจะสุดยอดมากครับผมเห็นไหมตัวนี้จะบอกเลยว่าถ้าเราได้ขวานตัวนี้มาเราจะเข้าป่าเห็ดได้แบบสบายมากครับผมบอกเลยก่อนอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับเราจะ craft ได้สบายมากครับแล้วก็ขวานด้วยนะขวาน damage ด้วยนะครับเราก็จะตีหินแตกไวมากขึ้นนะครับเออบวก damage มาหนึ่งนะครับเออแล้วก็มีของมาใหม่ด้วยนะครับก็คือถุงมือนะครับนี่ถุงมือนะแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับมีการเพิ่ม buff ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์นะครับน่าจะเป็น buff อะไรเนี่ยอืมอันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมยังไม่อ่านเลยผมยังไม่แปลงเลยเลยนะครับน่าจะ buff buff เดินไวเดินอะไรเนี่ยอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆทราบนะกดคอมเมนต์นะครับให้ผมด้วยนะที่ผมน่าสนใจที่สุดเลยผมบอกเลยครับก็คือการ craft ของจากมาทิด้านั่นเองนะครับก็คือการ craft ขวานนะครับเออเราจะใช้อะไรครับผมใช้ copper นะครับ copper ก็คือแร่นั่นเองนี่เลยนะครับที่อัพมาใหม่นะนี่คือแร่ copper ตัวนี้นะครับที่ใช้ในการ craft ขวานจะทำให้เราได้ทั้งขวานใหม่นะครับแล้วก็ได้ทั้งสินค้าใหม่นะไปขายในเมกาแลนด์นะครับทำเงินนะทำเหรียญลูมี่ได้ค่อนข้างเยอะนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมอืมมาเรามาดูตรงอ่าคุณอังเคิลแจ็คนะครับให้อะไรบ้าง มีนะครับผม craft ดอกไม้นะเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับสำหรับ seed แครอทนั่นเองนะนี่ก็บอกเลยว่าราคาดอกไม้โคตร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 ถูกนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ เจ็ดหกห้า แล้วแต่สภาพดอกนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ copper แล้วก็หนังหนังกระรอกนะครับเออเพื่อนๆก็เข้าไปป่า สนนะครับนี่เข้าไปป่าสนได้นะแล้วก็เราจะเจอกระรอกนะครับสองตัวแล้วแต่รอบนั้นจะ drop ไหมนะ พอตีกระรอกนะครับมันก็จะได้เป็นหนังนะครับก็เอาหนังมา craft นะครับ craft เป็นเมล็ดพันธุ์ seed เนาะ ใช้น้อยมากนะครับสอง ตีหนึ่งตัวได้สองนะครับอ่าได้หนังสัตว์สองแล้วก็ craft เป็นเมล็ดหนึ่งเมล็ดเลยนะเออเมล็ด seed นะผมว่าสุดยอดมากนะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแบบนี้ครับจะทำให้เราแบบ อยากเล่นนะครับมาเราไปดูในส่วนของ map ครับ จุด drop เลยแล้วกันนะจุด drop ของ map แต่ละ map นะครับผม map เมืองล็อกเก็ต เฮ้ย ล็อกเก็ตเป้าวะ <laughs> ผมก็จำเมืองไม่ได้แล้วนะก็จะมีป่าเห็ดนะครับอืม drop ตรงไหนบ้างอะไรบ้างยังไงนะเราไปดูกันครับว่ารอบนี้เราจะเจออะไรบ้างนะแต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมฟาร์มมาแล้วนะครับสิ่งที่ drop มาเริ่มแรกให้เพื่อนๆเดินมาเลยครับก็คือตรงนี้เลยนะตรงนี้มันจะมีผลไม้ กับแร่ copper นั่นเองนะครับมันจะเป็นก้อนสีแดงๆตรงนี้นะนี่ ตรงนี้ครับผมจะเป็นก้อนสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วกันนะเออน้ำตาลเข้มนะตรงนี้ครับผม มาเลยนะเดินมาแล้วก็มาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดินวนเวียนหาแร่ copper ครับแร่ copper มันจะเป็นก้อนแดงๆนะครับก้อนแดงๆใหญ่ๆนะให้เราทุบด้วยนะครับผม นี่ให้เราเดินมาเลยครับเดินหาดูทั่วๆนะครับ มันจะอยู่นี่ครับถ้ามัน drop นะนี่นี่เห็นไหม นี่พอมัน drop นะครับ เราก็ถลงมันเลยนะอืมถ้าใครมีขวานที่แบบทุบหินนะครับจะได้เปรียบนะสำหรับ map นี้เพื่อหา copper นะครับ copper บอกเลยนะสำคัญมากๆครับผมใน patch นี้จะเป็น แร่ที่ทำให้เราสร้างรายได้ได้แบบ ค่อนข้างเยอะนะผมบอกเลยว่าเยอะมากครับมีคุณค่ากว่าดอกไม้แล้วตอนนี้นะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับ copper ก็คือรังผึ้งของ patch ก่อนนะครับตอนนั้นก็รังผึ้งมี มีคุณค่าใช่ไหมมีคุณค่าทางด้านราคานะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีกล่องเยอะมากครับแต่ผมไม่ตีนะ <laughs> ตีแล้ว fail เนี่ยผมเซ็งมากนะครับมา เราจะเข้าในส่วนของป่าเห็ดละกันนะครับผมในส่วนแรกของ copper เราพูดเราได้พูดไปแล้วนะผมคิดว่า copper น่าสนใจมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับ patch นี้มาเรามาดูป่าเห็ดมีอะไรน่าสนใจครับเราเข้ามาตอนแรกนะป่าเห็ดเนี่ย เจอแบบโอ้โห ดูดิ การกั้นนะครับ <laughs> บอกก่อนนะครับผม เวลาเราตัด ดอกเห็ดสีน้ำเงินนะครับเพื่อเคลียร์ทางให้เราเข้าไปได้นะเราจะ โดนนะครับพิษอ่าพิษก็คือเราจะโดน e อ่า energy นะครับ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเราตีหนึ่งครั้ง เราใช้ Energy เท่าไหร่ มันจะบวกเพิ่มให้เรานะครับ ในในแต่ละครั้งนั่นน่ะ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะมีถ้าดอกสีฟ้าโดนไป สิบสอง stack นะครับ สิบสอง stack ก็คือเราต้องทำการตีอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิบสอง ครั้งมันถึงจะหายไปนั่นเองนะ มา โอเค แล้วทีนี้นะครับ ผมจะอธิบายก่อนเลยแล้วกันนะครับ ทั้งข้างในเนี่ยมันจะมีดอกเห็ดครับผม สามชนิด ดอกสีเทานะครับ ดอกสีเหลือง แล้วก็ดอกสีแดง ดอกสีเทามีความสามารถก็คือเพิ่ม Energy ให้เราเฉย ห้า Energy นะครับ ดอกสีเหลืองนะครับ ดอกแรของเราเนี่ย มันจะเพิ่ม Energy ห้า แล้วก็เพิ่มค่า stack มา แปด นะครับผม ค่า stack มา แปด คือค่า stack อะไร ผมกดเลยละกัน จะให้เพื่อนๆแบบดูนะครับ ง่ายๆเลยนะ ผมเพิ่มค่า stack มาแล้วนะ นี่กดใช้ มันจะเพิ่มค่า stack ให้เรา แปด ครั้งนะครับ แปด ครั้งหมายความว่าอะไร เดี๋ยวค่อยพูด มันจะให้ค่า อี พี ของเรานะครับ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือนกับ เวลาเรากดใช้มันจะหักล้างใช่ไหม อันนี้ก็คือเราโดนไป ห้าสิบ เรากดใช้มันจะเพิ่ม ห้าสิบ ก็คือหักล้าง เราก็จะทุบแบบปกติแล้วนะครับ ถ้าเรามีสอง buff ตัวนี้ขึ้นมานะ ทั้ง buff พิษและก็ buff เนี่ย เราจะตีเหมือนปกตินะครับ เราจะสูญเสีย Energy แบบปกติของเราเลยนะครับ แต่ถ้าเราหมดค่า stack ตรงนี้ไป สิบสอง ถ้าเราตีอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิบสอง ครั้งไปแล้วเนี่ย มันหมดปุ๊บ ตรงนั้นแหละครับ stack มันจะเริ่มนับนะครับ stack แปด ครั้งเนี่ยมันจะเริ่มนับ มันก็เหมือนว่านะครับ เขาจะลด อี เอ็กซ์ พี ของเรา อ่า ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ พี เขาจะลด Energy ลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ จากปกติทุบหิน ผมจ่าย Energy ไปต่อครั้ง สี่ Energy นะครับ แต่ถ้า ผมมี buff ตัวนี้นะครับ buff สีฟ้าตัวนี้นะ buff เห็ดเหลืองนะครับ ผมจะสูญเสีย Energy ไปแค่ สอง Energy นะครับ จะลดลง ห้าสิบ เปอร์ใช่ไหม แต่ถ้ามี buff พิษนะครับ buff พิษก็โดนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าผมไม่มี buff อ่า buff เห็ดเหลืองใช่ไหม buff เห็ดเหลืองเนี่ยผมมีแค่ buff ตัวนี้นะครับ ผมจะโดนเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าผมมีตัวนี้ในสภาวะที่มันมีคู่กันนะครับ ก็หักล้างผมก็จะตีปกติ แต่ถ้าไม่มีพิษนะครับ พิษ stack เนี่ย ผมมีแค่ buff นะครับ ผมก็จะลดค่า อี พี ผมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ โอเค พอจะเข้าใจกันแล้วนะครับผม พยายามอย่าไปตีเห็ดนะครับ แนะนำนะ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ เอาทุบหินได้เราทุบไปเลยครับ เพื่อเปิดทางให้เราเฉยๆนะ การเข้าเนี่ยผมบอกเลยว่ายากมากครับผม ยากมากนะ เนี่ย ถ้าเราเข้าเราเจอหิน เราทุบหินดีกว่าครับ อย่าไปตีเห็ดเลยครับ เราสูญเสียค่า stack พอเราโดน stack มาเนี่ย เราจะเจ็บหนักนะครับ ถ้าเราโดน stack มารวมๆกันเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราตีอะไรได้เราตีไปเลยนะครับแต่ถ้าเราตีนะครับผมเราตีเห็ดเห็ดตัวนี้เราจะโดนแค่หก stack ใช่ไหม ประมาณหก stack นะครับผมหก stack นะถ้าถ้าเห็ดสีแดงนะครับแต่ถ้าเป็นเห็ดสีฟ้าเราโดนสิบสองเลยนะครับสิบสอง stack นะก็ประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมลองทดสอบดูแล้วนะครับเห็นไหมผมจะโดน อ่าเสีย อี พี ไปอ่า Energy นะโอ้ยผมติดปากนะครับ <laughs> ไปเล่นหลายเกมมานะผมจะสูญเสีย Energy นะครับในการตีต่อครั้งเนี่ยแค่สอง Energy เห็นไหมปกติผมจะเสียสี่นะครับอ่ามันจะลด Energy ผมห้าสิบเปอร์นะแล้วค่า stack มันก็จะเริ่มนับใช่ไหมอ่าแต่ถ้ามี buff มี buff พิษอยู่นะครับค่า stack จะยังไม่ทำงานนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อ buff พิษหมดนะครับผมค่า stack ตรงนี้เนาะอ่าจะทำให้เราประหยัด Energy แบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นี่เห็นไหม เอามาแล้วนะครับมาเรามาดูเลยครับผมข้างในจะ drop อะไรบ้างผมวิ่งขวามาเลยครับวิ่งขวายาวมาเลยนะผมจะวิ่งมาตรงนี้แล้วก็มาตรงท้าย map นะครับผม นี่เลย ตรงท้าย map นะเพื่อนๆจะเห็นอ่ากล้วยนะครับเอ่อตัดมั่วแล้วตัดหญ้ามั่วแล้วผมอ่ะ อ่ามั่วแล้วมั่วแล้ว <laughs> นี่นี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับจะมีทั้งเห็ดสีเทานะครับเห็ดสีเทาแล้วก็ผลไม้นะสำหรับตรงนี้นะครับตรงแรก ตรงที่สองก็คือตรงนี้นะครับนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีเห็ดสีเทาด้วยนะครับเห็ดสีเทาแล้วก็ ถ้าไม่มีเห็ดสีเทามันก็คือดอกไม้ครับผมจะตรงนี้ก็คือจำไว้เลยครับตรงแรกจะมีดอกไม้นะครับดอกไม้จะ drop ตรงนี้นะครับโอเคนะ โอเค เราจะเข้าไปเอาเทาก็ได้นะครับแต่ถ้ามันเข้าไม่ได้อย่าเสี่ยงครับผมเราจะโดนค่า stack ไปสิบสองค่า stack มันจะยุ่งยากนะครับมันไม่คุ้มหรอกครับถ้าจะไปเอาแต่ถ้าเราจะไปเอาดอกเหลืองเนี่ยโอเคผมแนะนำครับดอกเหลืองได้นะดอกเหลืองมันก็แปดใช่ไหม เออดอกเหลืองแปดแล้วก็บวกบวก e อ่า energy มาแค่ห้านะครับก็ ก็เสมอกันนะ ถ้าไม่มีดอกไม้ผมก็ไม่เข้านะ <laughs> ใช่ไหมเออไม่เข้าดีกว่าไม่เสี่ยงนะครับไม่เสี่ยง อ่ะตรงนี้ก็จะมีกล่อง ตรงนี้จะมีกล่องประจำนะครับถ้าไม่มีกล่องก็ผลไม้เนาะตรงนี้ก็จะมีดอกเห็ดถ้าไม่มีดอกเห็ดก็ผลไม้นะครับ ที่เห็นประจำนะบ่อยๆมาเรามาเลยนะครับต่อต่อต่อ เราเดินกลับที่เดิมนะครับ ปลายเห็ดจะยากนะบอกเลยนะ อย่าพยายามไปตีเห็ดครับผม พยายามเดินแบบ วนเวียนไปก่อน ตรงนี้ก็จะมีดอกเห็ดนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ประมาณตรงนี้แหละครับจะมีดอกเห็ดอยู่นะ ให้เพื่อนสังเกตนะครับแล้วก็อีกตรงนี้นะครับก็ดอกเห็ดนะไม่มีดอกเห็ดก็ผลไม้นะครับอ่าตรงนี้เราเข้าได้นะอ่าเราตีไปก่อนเลยครับ นี่เข้าได้มันจะคุ้มนะครับผมอย่าพยายามไปตัดเห็ดนะ ปั๊บนี่เห็นไหมเอาเก็บมาเลยครับ Energy อุ้ยโอ้โห เสียไปแล้ว เกือบโดนเกือบโดน บอกเลยว่าถ้าเราตีเห็ดเราไม่ได้อะไรนะ <laughs> อย่าไปตีนะ ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะตีเหมือนกันแหละนะ เออบางทีมือมันลั่นอะนะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีดอกเห็ดนะครับผม นี่นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็มีดอกเห็ดแล้วก็ตรงนี้ก็ผลไม้นะครับ ปกติก็จะมีดอกเห็ดด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีประมาณดอกเหลืองนะครับอ่าประมาณนี้แหละนะ นี่เห็นไหมดอกเหลืองมาแล้วนะครับ ดอกที่เราต้องการนะ นี่ ตรงนี้ครับ ตรงท้ายนะก็จะมีดอกด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งเห็ด อ่า เห็ดสีเทา เห็ดสีเหลือง แล้วก็ผลไม้นะ รอบนี้มันไม่มีนะครับ สงสัยคนเล่นเยอะแล้วนะครับ drop ไปเยอะแล้ว ก็มีประมาณนี้เลยครับสำหรับพื้นที่ของเห็ดนะ อ่า ถ้าบอกว่าเจอดอกไม้บ่อยไหม ผมว่าอัตราการเพิ่มมามันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ อัตราเพิ่มดอกไม้นะ มันก็ปกติแหละครับผม แค่ลดราคาดอกไม้ลงมาเฉยๆนะครับผม ก็ถือว่าแมปเห็ดนะ ก็มีประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ มีแค่ดอกไม้ที่ drop ให้เรานะครับ ก็คือตรงที่ <coughs> ผมพาเพื่อนไปดูนะ ตรงนั้น แล้วก็ส่วนอื่นก็จะส่วนมากก็จะเป็นดอกเห็ดนะครับ คือถ้าดอกเห็ดเนี่ย ถ้าสีเทานะครับ ถ้าไม่ ถ้ามันเป็นทางเข้าที่แบบลำบากอย่าไปเอาครับ ไม่คุ้มเลย ถ้าเป็นดอกสีเหลืองจะคุ้มมากครับผม ถ้าเราเอาดอกสีเหลืองแล้ว แล้วเราไปใช้ในป่าอื่น หรือในไปฟาร์มที่อื่นนะครับ เราจะคุ้มนะครับผม อ่ะ แล้วทีนี้เราจะพูดถึงดอกสีแดงนะครับ ดอกสีแดงมีความสามารถอะไรก็คือเพิ่ม energy ให้เราห้านะครับ แล้วก็ค่า stack หนึ่ง stack ก็คือ power นะครับ ก็คือ over power เลยครับ เราจะตีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ประโยชน์กับการตีของใหญ่ๆแล้วกันนะ มันถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ไม่ว่าเราจะทุบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุบหินหรือตัดไม้นะครับ หรือเอาไปตัดต้นสนไอ้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ในป่าสนนะ มันก็จะคุ้มนะครับผม ปกติเราจะตีสามครั้งถึงสี่ครั้งนะ ต้นสนถึงจะแตกนะครับผม ทีนี้พอเรามีค่า stack ตัวนี้นะครับ ครั้งเดียว เวลาเราตีหินนะครับ มันก็จะแตกเลยนะ เห็นไหมปุ๊บ อันนี้ก็นำไปใช้หรือประยุกต์นะครับ ในการของที่มันซ่อนอยู่ อาจจะเป็นดอกเห็ดใหญ่อะไรแบบนี้ก็ได้นะ เออ ใน map นะครับสำหรับเพื่อนๆนะที่เห็นจุด drop ของดอกไม้เพิ่มเติมจากที่ผมพูดไปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันกับเพื่อนๆนะ แล้วก็ไปลองมาแล้วนะว่าจุดไหนเป็นจุด drop นะครับ อันนี้ก็นำมาบอกให้กับเพื่อนๆนะ สำหรับ patch นี้นะครับก็มีประมาณนี้ ผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับ ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆคิดว่าอะไรน่าสนใจที่สุดสำหรับผมเลยนะ ที่น่าสนใจที่สุดก็คือแร่ copper นั่นเองครับ เพราะว่าแร่ copper นะ มันจะต่อเรื่องของการทำขวาน damage นะครับผมทำขวาน damage ทำให้เราฟาร์มง่ายมากขึ้นนะครับทำค้อน damage นะครับทำให้เราไปตีหินได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับผม แล้วแร่ copper พอเรามีครบของพวกนี้ทุกอย่างพอเรา craft ได้ใช่ไหมสิ่งที่จะทำให้เราเกิดรายได้เกิดขึ้นก็คือเรา craft ขายนะครับ craft ขวานระดับ อีกระดับหนึ่งนะครับ ขึ้นมานะ เพื่อนำไปขายมันจะได้ราคาที่ค่อนข้างดีกว่าขวานลบสิบที่เรามีอยู่ประจำนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยจะชอบมากนะครับผม อ่าปกตินะถ้าขวานลบสิบเนี่ยเราจะขายกันค่อนข้างแพงนะครับ แต่ทุกวันนี้ราคามันจะ drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราไปขายในเมกาแลนด์ใช่ไหมมันจะ drop ลดลงมามากๆนะครับ ถ้าผมที่ผมเห็นสูงที่สุดนะลบสิบเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ลูมี่นะ แต่ทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าราคาจะตกขนาดไหนนะครับ แล้วทีนี้นะครับ มันจะต่อเนื่องกันก็คือเราต้องพยายาม craft ขวานนะครับ ชิ้นนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่าขวานตัวนี้เวลาเราตัดไม้นะครับ ถ้าเราใส่สองอันใช่ไหมมันเสริม damage เราจะตัดไม้แค่สองครั้งนะครับ เราจะโค่นต้นไม้ได้เลยนะครับสำหรับสองครั้งเนาะ ก็อันนี้เพื่อนๆก็จะทำการตลาดต่อไปในเมกาแลนด์นะครับ ถ้าใครมีครบเซตแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับที่น่าสนใจที่สุดนะสำหรับผมแล้วนะครับผมก็ในส่วนของดอกไม้อัตรา drop ก็เพิ่มขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้แบบโดดเด่นอะไร เพราะว่าราคามันลดลงมากนะครับ ก็มีวิธีเดียวก็คือ ถ้าเราไม่เอามาขายให้กับใครนะครับ เราก็นำไป craft กับ Uncle Jack เท่านั้นเองนะครับ เราก็จะได้เมล็ด seed ของ แครอทมานะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ถ้าเราปลูกแครอทวันนี้ เราจะไม่ได้ผลผลิตนะครับ เราต้องรอจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดบ่ายโมงนะครับ เราถึงจะได้ผลผลิตสำหรับแครอทนะครับ เขาจะไม่ได้เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่เราลงปลูกวันนี้เลยนะ เขาจะไปเริ่มนับหนึ่งผลผลิตก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ดบ่ายโมงนั่นเองนะครับ ผมก็นี่ฝากเตือนเพื่อนด้วยนะครับ ก็พยายาม หาไว้ก่อนก็ได้นะครับทำ seed ไว้ก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งลงก็ได้นะแล้วแต่นะครับบางคนก็อาจจะลืมนะครับเวลา ก็ได้ก็ลงไปก่อนนะครับเนี่ยอย่างเช่นของผมนะลงลง stem ไปก่อนเลย <laughs> ไม่รู้จะลงไปทำไมอาถอนเลยดีกว่านะครับ ถอน stem ออกมาเลยนะ มันไม่มีประโยชน์อะไรอยู่แล้วครับผมถอนมาเลยนะ แล้วก็ ถ้าใครลง stem ไปแล้วนะ ก็ถอนออกเลยครับ มันจะทำให้เราเสียเวลาค่อนข้างหลายวันนะที่จะได้ผลผลิตอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นเราไปลงข้าวโพดอยู่แล้วนะครับสำหรับ stem เนี่ย แล้วเราเอามาลงแครอทนะ เราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันจะสูญเสียเวลานะครับ สูญเสียดอกเบี้ยที่เราควรจะได้จริงๆ ใช่ไหมเราถอน stem ออกเลยครับ แล้วก็ไปลงแปลงเดิมก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม